สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 15 ตุลานะครับ 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่1คันนะฮะ ก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กนะฮะ หรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ มีให้เลือกอยู่ 4 สีนะครับสำหรับ Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะ ก็จะมีสีดำแดงตัวนี้เลยนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวแดงนะฮะ คันนี้ลูกค้าออกให้ลูกสาวนะครับนี่ฮะ คุณแม่เสื้อเหลืองนะออกให้ลูกสาวนะครับ ไว้ไปโรงเรียนนะฮะก็เลยบอกว่าอยากได้รถที่ ประหยัดน้ำมันนะฮะราคาไม่แพงมากและขอให้เป็นตัว สตาร์ทมือนะครับ ก็เลยแนะนำก็จะเป็นเวฟ110ตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 47,900 นะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็ก สีดำแดงนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าพร้อมนะครับ สำหรับตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่ใบละ206 บาทนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ไฟหน้านี่จะเป็น LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับเนี่ยสวยงามเลยนะฮะ คุณแม่บอกว่า ออกให้ลูกไว้ขับไปโรงเรียนนะฮะวันหนึ่งก็ขับประมาณ10กว่าโลนะฮะไปกลับประมาณ10กว่าโลนะฮะก็ หารถที่เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เลยแนะนำก็จะเป็นตัวเวฟ110นะฮะ ตอนแรกลูกอยากได้ตัวนี้นะฮะเกียโน่นะฮะ แต่แม่บอกว่าราคาสูงเกินนะฮะ แล้วก็ อยากให้ลูกขับแบบระบบเกียร์นะฮะ ก็เลย ลูกมาเลือกตัวนี้นะฮะเป็นเวฟ110ตัวล้อแม็กสีดำแดงนะครับ แต่ว่าแบบนี้มันก็ดีนะฮะราคาก็ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคา 47,900 ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะที่ผมบอกนะฮะนี่ฮะประหยัดน้ำมันมากนะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์วนนะครับ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะ คันนี้รถใหม่ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ ก็ จะเติมน้ำมันให้ลูกค้า100 บาทนะฮะรถใหม่นี่เราเติมให้ทุกคันนะครับคันละ100 บาทนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะตรวจเช็ค ใส่แบตเตอรี่ใส่น้ำมันนะฮะตรวจเช็ครอยนะฮะแล้วก็อุ่นเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับนี่ฮะ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเงียบนะฮะสำหรับเวฟ110ตัวล้อแม็กนะฮะ เนี่ยเงียบกริบเลยนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเอารถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรก 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ บัตรประชาชนนะครับออกได้เลยนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ ตัวนี้ 47,900 นะฮะ ตอนแรกลูกจะมาเอา Giorno นะฮะ ก็เลยบอกว่าเอา110ดีกว่าราคาถูกกว่าเยอะเลยนะฮะลูกก็เลยจัดคันนี้นะฮะ ตอนนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ